ข้อกำหนด ออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ฉบับที่ สิบเอ็ด ตามที่ได้มีประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในทุกเขตท้องที่ทั่วราชอาณาจักรตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และต่อมาได้ขยายระยะเวลาการบังคับใช้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินดังกล่าวออกไปเป็นคราวที่สาม จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้น โดยที่รัฐบาลเห็นว่าการยังคงประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในคราวนี้แตกต่างจากคราวที่ผ่านมา คือมิได้มุ่งที่จะห้ามการเปิดใช้สถานที่หรือการจำกัดกิจกรรมใดๆอันอาจกระทบต่อวิถีชีวิตปกติในส่วนของประชาชน เพราะการควบคุมสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในประเทศไทยได้ผลดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง หากแต่เพื่อประโยชน์ในการปฏิบัติงานของพนักงานเจ้าหน้าที่ ซึ่งจำเป็นต้องสนธิกำลังทุกฝ่ายนอกเหนือจากเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อให้สามารถบูรณาการความรับผิดชอบและอำนาจหน้าที่ในการบังคับใช้มาตรการป้องกันโรคต่อไปได้อีกระยะหนึ่ง ในช่วงเวลาซึ่งสถานการณ์การระบาดของโรคในต่างประเทศยังไม่เป็นที่น่าวางใจ ประกอบกับในเดือนกรกฎาคมนี้จะมีการเปิดสถานศึกษา การเปิดใช้ท่าอากาศยาน การเดินทางจากต่างประเทศเข้ามาในราชอาณาจักร การเปิดสถานบริการ สถานบันเทิง สถานที่แข่งกีฬา แหล่งท่องเที่ยวและสถานที่อื่นๆหลายแห่งที่มีความเสี่ยงสูง และยังเหลืออยู่ ทั้งยังมีวันหยุดราชการต่อเนื่องกันหลายวัน อันอาจมีการเดินทางและการทำกิจกรรมต่างๆที่มีการรวมกลุ่มกันหนาแน่นมากกว่าปกติ จนเกิดความประมาทไม่นำพาต่อมาตรการป้องกันโรคจนเป็นเหตุให้เกิดการระบาดรอบใหม่ได้ ดังที่ปรากฏในบางประเทศ ดังนั้นในขณะที่ผ่อนคลายมาตรการตามข้อกำหนดต่างๆเป็นระยะที่ห้า เพื่อให้ประชาชนสามารถทำกิจกรรมได้ตามแนวชีวิตวิถีใหม่ โดยนำพระราชบัญญัติโรคติดต่อ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มาบังคับใช้ แต่ในขณะเดียวกัน จำเป็นต้องคงอำนาจหน้าที่ของพนักงานเจ้าหน้าที่ตามพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พ.ศ. สองพันห้าร้ ร้อยสี่สิบแปด ในช่วงเวลาเช่นนี้อีกระยะหนึ่ง เพื่อให้การใช้เสรีภาพและการดำเนินชีวิตของประชาชนเป็นไปด้วยความปลอดภัย และเจ้าหน้าที่สามารถสั่งการและแก้ไขสถานการณ์ได้อย่างมีเอกภาพ มีประสิทธิภาพ และรวดเร็วทันการ อาศัยอำนาจตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พอศอสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และมาตรา สิบเอ็ด แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พอศอสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นายกรัฐมนตรีจึงออกข้อกำหนดและข้อปฏิบัติแก่ส่วนราชการทั้งหลาย ดังต่อไปนี้ ข้อ หนึ่ง การเปิดเรียนและรูปแบบการเรียนการสอนในโรงเรียน สถาบันการศึกษา หรือมหาวิทยาลัยต่างๆ การใช้อาคารสถานที่ของโรงเรียน สถาบันการศึกษา หรือมหาวิทยาลัย เพื่อจัดการเรียนการสอน หรือการฝึกอบรม ให้ดำเนินการได้ โดยการเปิดเรียนและรูปแบบการเรียนการสอน ให้เป็นไปตามที่กระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วแต่กรณีกำหนด โดยผู้มีหน้าที่รับผิดชอบต้องจัดให้มีความพร้อม และปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคตามที่ทางราชการกำหนด รวมทั้งจัดระเบียบและระบบต่างๆ ให้เป็นไปตามคำแนะนำของทางราชการอย่างเคร่งครัด โดยคำนึงถึงความเสี่ยงต่อการติดโรค การแพร่กระจายเชื้อ และความปลอดภัยของผู้เรียนเป็นสำคัญ ข้อ สอง การเปิดดำเนินการสถานที่และกิจกรรมต่างๆ ให้สถานที่กิจการและกิจกรรมต่างๆ ที่เคยผ่อนคลายหรืออนุญาตให้เปิดดำเนินการได้แล้ว ตามข้อกำหนดฉบับที่ สิบ ลงวันที่ สิบสอง มิถุนายน พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบสาม คงดำเนินการได้ต่อไปภายใต้เงื่อนไข เงื่อนเวลา รวมทั้งมาตรการป้องกันโรค และการจัดระบบและระเบียบต่างๆ ตามที่กำหนดไว้เดิม เช่น การแข่งขันกีฬา และถ่ายทอดการแข่งขันกีฬา ที่ไม่มีผู้ชมอยู่ในสนามแข่งขัน การจำกัดจำนวนบุคคลในการถ่ายทำรายการโทรทัศน์ ภาพยนตร์ และวีดิทัศน์ การเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลในโรงมหรสพ โรงภาพยนตร์ หรือในการจัดกิจกรรมต่างๆ วรรคสอง สำหรับสถานที่กิจการหรือกิจกรรมอื่นที่มีความเสี่ยงนอกเหนือจากที่ได้ผ่อนคลาย หรือได้รับอนุญาตให้เปิดดำเนินการแล้ว จะสามารถเปิดดำเนินการและให้บริการได้เมื่อมีความพร้อม โดยต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรค เงื่อนไขการจัดระเบียบและระบบต่างๆ คำแนะนำของทางราชการ รวมทั้งกฎหมาย กฎ หรือระเบียบที่เกี่ยวข้อง ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ห้างสรรพสินค้า ศูนย์การค้า คอมมูนิตี้มอลล์ ศูนย์แสดงสินค้า ศูนย์ประชุม หรือสถานที่จัดนิทรรศการ สามารถเปิดดำเนินการตามกำหนดเวลาทำการปกติของสถานที่นั้นๆ แต่ไม่เกินเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา ส่วนร้านสะดวกซื้อ ซุปเปอร์มาร์เก็ต หรือสถานประกอบการอื่นที่มีลักษณะคล้ายกัน สามารถเปิดดำเนินการตามกำหนดเวลาทำการปกติของสถานที่นั้นๆ สอง สถานบริการ สถานประกอบการที่มีลักษณะคล้ายสถานบริการ ผับ บาร์ คาราโอเกะ ผ่อนผันให้เปิดดำเนินการได้ โดยเปิดทำการตามเวลาปกติที่กฎหมายกำหนดจนถึงเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาของวันเดียวกัน และงดเว้นการจัดกิจกรรมส่งเสริมการขาย ในส่วนของการจำหน่ายอาหารหรือเครื่องดื่มในภัตตาคาร สวนอาหาร โรงแรม ร้านอาหาร หรือเครื่องดื่มทั่วไป สามารถเปิดให้บริการหลังเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาได้ แต่งดการบริโภคสุราหรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ภายในสถานที่ที่ให้บริการหลังเวลาดังกล่าว สาม ร้านเกมและร้านอินเทอร์เน็ตให้เปิดดำเนินการได้โดยจำกัดช่วงเวลาการให้บริการ สี่ สถานประกอบกิจการอาบอบนวด โรงน้ำชา ให้เปิดดำเนินการได้ตามเวลาเปิดทำการปกติที่กฎหมายกำหนด สำหรับสนามชนโค สนามชนไก่ สนามกัดปลา หรือสนามการแข่งขันอื่นในลักษณะทำนองเดียวกัน ยังไม่อนุญาตให้เปิดดำเนินการ ข้อ สาม การปฏิบัติศาสนกิจหรือศาสนพิธีของทุกศาสนา การปฏิบัติศาสนกิจหรือศาสนพิธีในวันสำคัญทางศาสนาหรือตามประเพณีนิยม ณ ศาสนสถานใด ให้ผู้ปกครองที่มีหน้าที่ดูแลรับผิดชอบในศาสนสถานนั้น พิจารณาให้สอดคล้องกับมาตรการแนวปฏิบัติ หรือคำแนะนำขององค์กรปกครองทางศาสนานั้นๆ รวมทั้งมาตรการป้องกันโรคตามที่ทางราชการกำหนด ข้อ สี่ การขนส่งสาธารณะ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนและรองรับการเดินทางที่อาจหนาแน่นขึ้น ภายหลังที่ได้มีการเปิดเรียนและการเปิดทำการของสถานที่ต่างๆแล้ว ให้หน่วยงานที่รับผิดชอบเตรียมความพร้อม กำกับดูแลและตรวจสอบการขนส่งผู้โดยสารที่เป็นการขนส่งสาธารณะทุกประเภท โดยต้องมีการจัดระบบและระเบียบต่างๆให้เป็นไปตามมาตรการป้องกันโรคตามที่ทางราชการกำหนด ข้อ ห้า การผ่อนผันการใช้ช่องทางเข้ามาในราชอาณาจักร เฉพาะเพื่อการขนส่งสินค้า เพื่อบรรเทาผลกระทบและขับเคลื่อนเศรษฐกิจการค้าชายแดน ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดโดยความเห็นชอบของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อพิจารณาเปิดช่องทางเข้าออกด่านจุดผ่านแดนหรือจุดผ่อนปรนในพื้นที่รับผิดชอบเฉพาะเพื่อการนำเข้าส่งออกสินค้าและสินค้าผ่านแดนได้ตามความจำเป็นโดยต้องมีมาตรการป้องกันโรคและกำกับการปฏิบัติเพื่อให้เป็นไปตามกฎระเบียบและเงื่อนไขที่ทางราชการกำหนดอย่างเคร่งครัด ข้อ หก มาตรการป้องกันโรค ให้เจ้าของผู้จัดการสถานที่หรือผู้จัดให้มีกิจกรรมใดๆทางธุรกิจการคมนาคมมหรสพสนามกีฬาสถานบันเทิงสถานบริการ ที่สาธารณะหรือแหล่งอื่นๆซึ่งมีการรวมกลุ่มหรือร่วมกิจกรรมลักษณะที่เสี่ยงต่อการใกล้ชิดสัมผัสและแพร่เชื้อโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จัดให้มีมาตรการป้องกันโรคแก่ผู้ร่วมกิจกรรมนั้นๆดังต่อไปนี้ หนึ่ง บริการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายหรือการคัดกรองอาการป่วยในระบบทางเดินหายใจ สอง ให้สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า สาม อำนวยความสะดวกในการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อยหนึ่งเมตรและจำกัดจำนวนผู้ร่วมกิจกรรมมิให้แออัด สี่ จัดให้มีที่ล้างมือด้วยสบู่ แอลกอฮอล์เจลหรือน้ำยาฆ่าเชื้อโรค ห้า จัดให้มีการเช็ดทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสของสถานที่ที่เกี่ยวข้องก่อนการทำกิจกรรมรวมทั้ง ระหว่างและภายหลังการทำกิจกรรมด้วย พนักงานเจ้าหน้าที่หรือเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่ออาจจัดหรือกำหนดให้มีการติดตั้งระบบแอปพลิเคชันติดตามตัวเพื่อให้มารับการตรวจหาเชื้อเมื่อมีเหตุอันควรสงสัยว่ามีการสัมผัสผู้ติดเชื้อก็ได้ ข้อ เจ็ด การรักษาความเรียบร้อยตามมาตรการป้องกันโรค ให้ผู้มีหน้าที่รับผิดชอบสถานที่กิจการหรือกิจกรรมที่ได้ผ่อนคลายหรืออนุญาตให้เปิดดำเนินการแล้วจัดให้มีการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรครวมทั้งดำเนินการจัดระเบียบและระบบต่างๆตามคำแนะนำเงื่อนไขและเงื่อนเวลาที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครผู้ว่าราชการจังหวัดหรือตามที่ทางราชการกำหนดให้พนักงานเจ้าหน้าที่มีอำนาจตรวจสอบการใช้อาคารสถานที่และการดำเนินการของเจ้าของหรือผู้จัดการสถานที่หรือผู้จัดให้มีกิจกรรมตามวรรคหนึ่งเพื่อให้เป็นไปตามมาตรการป้องกันโรครวมทั้งการจัดระเบียบและระบบต่างๆตามที่ทางราชการกำหนด หากพบการกระทำที่อาจมีความเสี่ยงต่อการระบาดของโรคพนักงานเจ้าหน้าที่อาจให้คำแนะนำตักเตือนห้ามปรามและมีอำนาจกำหนดช่วงระยะเวลาเพื่อให้ผู้มีหน้าที่รับผิดชอบตามวรรคหนึ่งดำเนินการปรับปรุงแก้ไขเพื่อป้องกันมิให้มีการแพร่ของโรครวมทั้งเสนอให้ผู้มีอำนาจตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อพอศสองพั พันห้าร้อยห้าสิบแปด มีคำสั่งปิดสถานที่ในพื้นที่รับผิดชอบไว้เป็นการชั่วคราวและอาจดำเนินคดีอาญาตามกฎหมายต่อผู้ฝ่าฝืนด้วยก็ได้ ในกรณีที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหรือผู้ว่าราชการจังหวัดมีคำสั่งปิดสถานที่ไว้เป็นการชั่วคราวเมื่อผู้มีหน้าที่รับผิดชอบเจ้าของหรือผู้จัดการสถานที่ได้ดำเนินการให้เป็นไปตามมาตรการที่ทางราชการกำหนดและจัดระเบียบและระบบต่างๆแล้วให้ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหรือผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วแต่กรณีมีอำนาจสั่งให้เปิดดำเนินการในสถานที่ดังกล่าวได้ ข้อ แปด การประสานงานในกรณีมีปัญหาเกี่ยวกับการดำเนินการทั้งในส่วนของประชาชนและพนักงานเจ้าหน้าที่ตามข้อกำหนดนี้ ให้หารือหรือประสานงานกับคณะกรรมการเฉพาะกิจพิจารณาผ่อนคลายการบังคับใช้มาตรการในการป้องกันและยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ซึ่งมีเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ ในฐานะหัวหน้าสำนักงานประสานงานกลางศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า เป็นประธาน ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป ประกาศณวันที่ สามสิบ มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี